สวัสดีครับผู้ติดตามเพจนะฮะ คนทำกินทาง Facebook นะครับแล้วก็ ผู้ติดตามช่อง YouTube นะครับ jackbipolar Official นะ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านบ่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับบ้านผมเองนะ วันนี้มานั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดเกาเหลาเป็ดนะ ที่บอกว่า หาตัวจับยากเลยทีเดียวนะฮะ ร้านเพื่อนผมเองนะครับก็คือเสี่ยมดนะ เดี๋ยวลองดูรสชาติก่อนแล้วกันเป็นยังไงฮะแต่ผมเคยกินแล้วครับอร่อยฮะอร่อย ต้องบอกว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดตรงนี้นะ การต้มเป็ดพะโล้เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการทำ ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะเพราะว่าอะไรฮะ ต้มพะโล้นี่นะถ้าต้มไม่ลงตัวนี่ลำบากเหมือนกันนะอันนี้เขาแกะสูตรเองนะครับจนได้สูตรที่ดีออกมานะ เอาละนอกเรื่องไหนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ฝุ่น2.5 ใน PM เนี่ยเล่นงานพวกเราหนักมากเลยนะ ขนาดคนโตๆอย่างพวกเราเนี่ยยังแย่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ นะลูกสาวผมนะป่วยไปแล้วฮะเกี่ยวกับระบบการหายใจเนี่ยแหละครับนะครับ ตอนนี้ก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นะ จะบอกว่าอะไรจะบอกว่า มันเลวร้ายอะนะ เพราะว่าอะไร อย่างเด็กๆที่มหาชัยเนี่ยโรงเรียนเอกชัยโรงเรียนอนุบาลเนี่ยนะครับเด็กๆอยู่แถวนั้นเยอะมากฮะแล้วอีก ค่าฝุ่นเนี่ยนะที่มหาชัยอำเภอเมืองเนี่ยนะ สูงเป็นอันดับ2ของประเทศเลยนะ1 2 3เนี่ยวนเวียนอยู่แค่นี้นะครับวิธีแก้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ มันเป็นเรื่องของภาพใหญ่นะครับ ภาพรวมเลยแหละนะไอ้พวกฝุ่นมลพิษอะไรพวกนี้นะครับ แต่เอาละนะเดี๋ยวถ้ามันถึงช่วงอะไรอ่ะ หมดหน้าเนี้ยนะลมเหนือมันเลิกลงเนี่ยนะลมทะเลพัดขึ้นเนี่ยแรงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเบาบางได้บ้างนะครับแต่แค่ตอนนี้ก็ต้องเน้นหน่อยนะ ว่า หาวิธีเอาตัวรอดกันเอาอะนะใส่มงใส่แมสอะไรก็ว่าไปนะครับเอาละฮะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดเกาเหลาเป็ดนะ เสี่ยมดครับมีชื่อร้านไหมเนี่ย ไม่มีชื่อนะ
ชื่อร้านครับผม
ไม่มีนะมีบอกเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะ อ๋อเอาป้าย
เออ
ขนาดไม่มีชื่อร้านเก็บ 1,400 เลยเหรอ
นี่นะครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับเสี่ยครับ
ไวไวเป็ดครับผม
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะ
ครับผม
พูดเล่นครับมานั่งกันนี่ก็คุยกัน
นี่ไง
นั่งคุยผมหน่อยนั่งคุยเป็นเพื่อนกันไม่เห็นกล้องถ่ายผมกลัวกล้อง
เออ
<laughs> เด็กเยอะ
กลัวกล้องครับผม
ไม่ต้องกลัวมากหรอกเด็กเยอะเด็กเยอะ ถ่ายกันสบายๆพวกกันมะ
อะไรครับน่ะ
พวกกันพวกกัน อะไรนี่ชามเท่าไหร่นะพิเศษชามเท่าไหร่บอกก่อนนี่
พิเศษฮะอันนี้พิเศษ60 บาทครับผมไวๆนะ
เท่าไหร่นะ
60 บาทแต่
พิเศษ 60
ถ้าเป็นเส้นอื่น50
เส้นอื่นคืออะไร
เส้นอื่นหมายความว่าไม่ใช่ไวๆไง
อ๋อไวๆจะแพงกว่านิดนึง
ใช่ครับผม ถ้ากิน50ก็อย่าสั่งไว
อ๋อกิน50กิน50ก็คืออย่าสั่งไวๆ
ๆครับผมกิน 50ก็อย่าสั่งไวๆถ้าตังค์ไม่ก็
อ๋อ แต่ถ้าตังมีแค่นี้อ่ะ
ให้ฟรีได้เลยครับผม
อ๋อพวกกันนะ
พวกกัน
ผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนึง
โอ้โห มาอายครับนะฮะ
ไม่ถ่ายรูปเป็ด
เดี๋ยวผมไปทำกลับไปทำ
เชิญเลยครับ ทำอะไร
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวก่อนมานี่ก่อนรีบไปไหนแล้ว ยังกินไม่หมดหรอกกินทีละชาม ปกติขายก็เท่านี้ไป
เท่านี้ครับผม
คือไม่ใช่พวกกันเราให้เยอะไม่ใช่นะ
ก็เท่านี้แหละ
ทำไมพวกกันไม่ให้เยอะหน่อย
ก็อันนี้ก็เยอะแล้วนะ
ฮะ <laughs> อ๋อเหรอพูดเล่น
น่ากินไหมล่ะ
เยอะบอกผมกินหนแรกอ่ะผมถึงได้ถามว่า สูตรใคร ไปเอาสูตรจากไหนมา
อู นี่ถ้าเล่านะ3 วันไม่จบนะ
งั้นอย่าเล่าดีกว่า
ต้องมีถึง3 วันนะ
ถ้าเล่านะเล่าหน่อยก็ได้ เอาจริงเอาจริงสูตรที่ไปเอามาจากไหน
<laughs> สูตรอะไร สูตรคุณแม่เนี่ย
แม่คิด
ตั้งแต่
เองปะ
ไม่ได้คิดเองคือทีแรกทำเราเป็นคนชอบกินเป็ดไง
นะ ขออนุญาตขัดหน่อยแล้วกันดูดไหม
อ่า ไม่เคยดูดครับ
กินอย่างเดียวนะ
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
ผมกินดีกว่าเล่านี่เล่าหน่อยเดียวสูตรเริ่มได้ไง
ก็ทำจากทำกินเองก่อน นี้ก็ ทำพอทำกินเองก็แจกบริเวณเนี้ยก็ชวนคนเขามากินอะไรเงี้ย
บริเวณนี้เขาว่าไงบ้าง
เขาว่าอร่อย
แต่พูดจริงป่ะ พูดจริงใช่ไหม
เขาว่าอร่อยก็เลย เอ้ย บ้านเราก็เอ้ยไม่ต้องเช่าที่อะไรเงี้ย ใช่ไหมแล้วดูการค้าขายมันก็
บ้านเรามันเริ่มเจริญแล้วเห็นปะ
มันเริ่มเจริญแล้วไง
นะเจริญแล้วมีทุกอย่างอ่ะ
ใช่ ก็เลยว่าเอ้ยมาลองมาขายด้วย
ว่าขายดีไหม
ถือว่าขายดี
เราพวกเรามันพวกเยอะด้วย ฮะแม่
เขาปรุงเก่ง
เหรอฮะแม่อีกชามมาเหรอ
อ่า
อ้าวแล้วกี่บอกทำไม่เป็นแม่
เร็วๆไปเลย
เดี๋ยวก่อนครับแม่เดี๋ยวกินทีละชามกินทีละชามกินทีละชามของใครบ้างหรือของผม
ของคุณอ่ะ
อ่ะงั้นรอก่อนไม่เป็นไรฮะรอก่อนรอก่อนรอก่อนนั่งคุยก่อน ไม่ค่อยได้เจอกับมดแม่นั่งคุยกันคุยหน่อย ไหนๆเจอแล้วคุยหน่อยก็แล้วกันนะเข้ามาใกล้ๆหน่อย ไหนๆเจอแล้วคุยหน่อยไม่ค่อยได้เจอ
มัน จะอายนะ
สมัยก่อนเจอทุกวันนะ
<laughs>
เหมือนบ้านไกลกันนะ
เหมือนบ้านไกลอ่ะ
เหมือนได้กินแล้วเนี่ย
อร่อยไหมฮะ
ยังไม่ได้กิน
อ๋อ
พาม นี่ขออนุญาตคุยเรื่องส่วนตัว
อ่า
ไม่คือไม่ใช่ส่วนตัวหรอก เพื่อนฝูงเจอกันถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะก่อนจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดทำอะไรมาก่อน
อ่า
เล่ายาวเลยเอาที่เอาแค่เล่าได้
ก็ทำ
ตอนขายยงขายยาอะไรไม่ต้องเล่า
โอ้ชีวิตไอ้นี่เลย
ขายอาวุธอะไรไม่ต้องเล่าเล่าแค่ตอน ทำงานบริษัทอะไรเงี้ย
ทำงานบริษัทแพนฟู้ดเนี่ย12 ปี
ที่ไหนนะ
แพนฟู้ด
พันฟูด
แล้วก็มาทำขนส่ง
ขอบคุณครับแม่
ขับรถขนส่งอะไรน่ะพัสดุ3 ปี
คนเรามันแน่ไหนมด ปุบปับตายขึ้นมา หัวใจวายอะไรมันมีถ่ายไว้เก็บไว้ดูกันนะ
เนี่ยเพื่อนรักสมัยสอคอเนี่ย
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ถึงไอ้นี่ก่อนถึงแพนฟู้ดก่อนประวัติ
อ่า
แพนฟู้ดว่าทำกี่ปี
12เอง
12 ปี
อ่า
แล้วออกทำไม
อ๋อทะเลาะหัวหน้า
มาทำไม ต่อยไหม
ไม่ให้ต่อยหรอก
ไม่ต่อยทะเลาะเฉย
ก็กะจะต่อยเหมือนกันแหละ ติดทางบ้าน
เผื่อหัวหน้าดูอยู่มีอะไรจะฝากจะบอกไหม เฮ้ย ให้รวย
เลยให้รวย
ใครให้รวย คือคนเรามันทำงานมานานๆมันก็นะเขาเรียกว่าคนมันหน้าเดิมๆอะนะแม่ง
เออ มันก็บีบนะ
บีบหน้าเดิมๆมันเริ่มจะแบบ
เออ
เริ่มกวนกันแล้วอะ เด็กบ้านบ่อทำเยอะนะแพนฟู้ดอะ
ออกหมดแล้วมั้ง
ฮะ
ออกหมดแล้ว ไม่มีแล้ว แทบไม่มีแล้ว
คือสมัยก่อนเรารู้สึกว่าเด็กบ้านบ่อที่ว่าโตๆที่
เพียบพวกพี่ซุงพี่แซมมา
แบบหัวหน้าแก๊งอะ
เออ
ต้องมาทำแพนฟู้ดหมดทำไมอะ
พี่ดงพี่ดำอ่ะ
เธอทำไม มัน
เพราะ
รู้จักกับลูกหรือไง
เออรู้จักใครหมดไง
รู้จักคนข้างในใช่ปะ
เออ ก็ดึงชักชวนกันไป แต่ก็เป็นบริษัทที่ดีนะ
ดีนะ
ดีดีดี
ถือว่าเป็นคนที่มดคนดีมากนะ
อืม
ออกมาแล้วเนี่ยเราชื่นชมบริษัทนะ
เออ
เรียกว่าออกมาจากที่ไหนเราไม่ได้เอาหินไปปาหลังคาบ้านเขาไม่เอานะ
เออ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
อู่ข้าวอู่น้ำกันนะ แต่ที่คนมันเป็นที่คนเองอะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง หมดแล้วเดี๋ยวน้ำเอาก๋วยเตี๋ยว
อร่อยไหมครับถามจริง
อร่อยดิ
ชืดหมดแล้วมั้งเย็นนะ
เฮ้ย เพิ่งมา
เนี่ยอย่างแข็งแล้วเส้น
เฮ้ยเส้นไม่แข็งหรอก อันนี้เส้นซื้อที่ไหนเนี่ยฮะ
หา
ซื้อมาที่ไหน
ซื้อตลาด
ทำเองปะ
ไม่ได้ทำเองผมไม่ถึงกับขั้นนั้น
มาถึงนะอีกหน่อยก็ถึง
ไม่ถึงขั้นนั้น
นี่ผมจะแนะนำขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะ ตูมตามหมี่เกี๊ยวเนี่ย ทำเส้นเองนะ
อ่า ถูกต้องอ่ะเขา
เออ แล้วไม่ใช่บอกว่าเส้นตูมตามมันอร่อยมันขายเส้นอยู่
ใช่ใช่ใช่ แต่ทีนี้โอ้โหเราไม่ถึงขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ต้องดูราคามันพอกันไหม ราคามันพอกันไหม เส้นที่เราซื้อมากับเส้นตูมตามอ่ะ
มัน เราไม่ใช่ทางเราอ่ะ
ไม่ทางเราคืออะไรเส้นนะ
ทำไม่เป็นอ่ะเออ
คือไม่ได้ให้ทำให้ซื้อเส้นตูมตามมา
อ๋อ
มันใกล้บ้านด้วยไง
มัน
ขายแม่ ผมถามให้ก็ได้
เหรอ
ตูมตามมันมีเครื่องทำเส้นเองแม่
อ๋อ
แล้วคือเส้นมันนะ คือเส้นมันดีมากอะบะหมี่ตูมตามเนี่ยเส้นดีมากเดี๋ยวต้องไปทำคลิปร้านน้องผมเองอะ
อ่า
ตูมตามอะ ถ้าเขาขายเส้นใช่ไหม ให้เอามาส่งเลยวิ่งไปเอาก็แล้วแค่นี้
เหรอขายใช่ไหมเขาขาย เขาต้องเป็นโรงงานเหรอ
ส่งอยู่ ส่งอยู่เขามีเครื่องทำเส้น
อ๋อ แต่ว่าจะให้เราทำมันไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ทางเว้ย
คือเบื้องต้นเรายังไม่ต้องทำหรอกใช่ไหม
เออ ไม่ถึงขั้นนั้น
ถ้าขยายสาขาอีก10 สาขาค่อยว่ากันใช่ไหม
อันนี้สาขา10แล้วนะ
สาขา1 ถึง 9อ่ะ
อ๋อไม่มีเริ่มจาก10ก่อนเลย
เปิดร้านเปิดกี่วันเนี่ย ถามใหม่
คำถามนี้
ร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
ตอนนี้เนี่ย ปิดวันจันทร์นะน่าจะเป็นวันจันทร์
อ๋อปิดวันจันทร์ ปิดวันจันทร์แล้วเปิดอ่ะ
เปิดทุกวัน
มันก็บอกปิดวันจันทร์เปิดแค่วันพฤหัสศุกร์
<laughs>
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เอาฮาเปล่าเนี่ย
เอาฮาเนี่ย
นี่เอาฮามาก ปิดทุกวันจันทร์
เออ
เพราะอะไรถึงปิดทุกวันจันทร์ขอ
คนมันเงียบ
อนุญาตถามหน่อย
คนมันเงียบ
ผมว่าแถวนี้นะ วันจันทร์ถึงอาทิตย์อะ คนเท่ากันแหละ
แต่ดูมันเงียบ
ถ้าวันจันทร์ถึงเสาร์คือคนทำงาน
อ่า
วันอาทิตย์คนหยุดอยู่บ้านบ้านเราคนเยอะนะ
วันอาทิตย์คนเพียบเลยวันอาทิตย์อ่ะ
อยู่บ้านแสนสุขวราพร
เชื่อว่าวันอาทิตย์คนกินแต่เช้าเลยอ่ะ
เยอะแยะ เห็นไหม
เออ
คือคนออกหากินไงแบบว่า วันหยุดเขาใช่ไหมมด
ใช่
แบบธรรมดาเท่าไหร่ธรรมดาแบบไม่พิเศษอะเท่าไหร่
40 บาท
40 บาท
ใช่
ถ้าพิเศษใบไวคือ60นะ
60
แล้วถ้าพิเศษแบบ
ไม่
ธรรมดาเส้นอื่น
ไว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 ธรรมดาก็50
อ๋อไวธรรมดา50อ๋อจะแพงกันนิดนึง
อ่า ก็ทำสมมติสั่งพิเศษก็60
แต่เยอะนี่เยอะมากมด
อันนี้คือชามพิเศษ
เยอะมากอ่ะคือมาถึงกินธรรมดาดีกว่านะ
อ่า
ขออนุญาตเถอะชามเดียวอ่ะเยอะ
อิ่มมะ
เยอะเยอะก็ดูดิหลอกทำไมอะเนี่ย นี่ดูดิ กี่ก้อนอ่ะ
สองก้อน ถ้าพิเศษต้องสองก้อนเลย
โอ้ผมกินได้หมดหรอก
หมดไหมเนี่ย
คือคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องอาหารหรอกนะ เรื่องอาหารน้อย
แห้งไปแห้งหน่อยเอาน้ำซุปหน่อยเอาว่า
น้ำซุปน้ำซุปซุปนั่นเลยน้ำซุปถ้วยเล็กอะ
ไม่เป็นไรแม่ นะ ต้นอะไรแม่ได้ครับแม่ครับ เอาง่ายๆแล้วกันทำที่บ้านบอกดีกว่าเพื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆเรามั่งนะ
<laughs>
ฝากผู้ติดตามเพจด้วยนะบ้านบ่อขับเข้ามาเลยนะเนี่ย
เออ โอ้แต่เขินไม่เคยออก
ตัวนี้ก่อนที่ไหนเนี่ย
ตรงข้ามหมู่บ้านแสนสุขหนึ่ง
ตรงข้ามหมู่บ้านแสนสุขหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อร่อยอร่อย
ตั้งแต่ผมกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมานะยังไม่เคยอร่อยขนาดนี้มาก่อน
เอ้ยว่า ว่า
เย้แม่พูดงี้ป่ะ
<laughs>
เราก็เชียร์พวกกันสิ ไม่เชียร์ใครล่ะ
ใช่
ว่าไปนั่นเอาแค่นี้แหละ
แล้วฝากขายรถมือสองด้วยนะขายรถมือสอง
เอายังขายอยู่เหรอนึกว่าเจ๊งไปแล้ว
ขายอยู่ครับผม อย่างนี้รถซิ่งรถซิ่งรถซิ่งก็มีนะฮะ
ยังนะอ๋อ ขายรถมือสองด้วย
ใช่
รถซิ่ง
รถซิ่ง
รถจี๊ป
อีซูมีฮะ
รถมือสองเนี่ยฝากเบอร์ได้ไหมติดต่อทางไหนนะเฟซบุ๊กไหม
ได้ครับ Facebook
บอกเลยเฟซบุ๊กอะไร
Facebook ชื่อธนวัฒน์คงชมเลยครับผม
เดี๋ยวแปะให้ข้างหน้าเลยนะ มีก๋วยเตี๋ยวมีรถมือสองมีอะไรอีก
มีก๋วยเตี๋ยวมีรถมือสอง
เลิกขายแล้วยังอาวุธสงครามเลิกยัง
เลิกแล้วฮะตอนเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
ขอบคุณมากครับแม่ อาวุธสงครามเลิกแล้ว
ตำรวจกวน
บอกกวน ของเถื่อนเลิกยัง
โอ้ยไม่มีแล้วหายาก
ไม่มีแล้วนะ ยาก
แล้วก็มีเดี๋ยวว่าจะไปปลูกฝักหน่อย
คลิปนี้กูจะตัดไงวะเนี่ยไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระเท่าไหร่เอาฮากันเอาฮา
ใช่ไม่มีสาระเลย จะไปปลูกฝักจริงๆ
ฮะ
จะไปปลูกฝัก
ปลูกนะ
ต้นสัก
ต้นสักปลูกที่ไหน
ที่ไร่นะ ผมมีไร่อยู่ราชบุรีนะ
ฝากอีกแล้วเหรอ
ฝากอีกแล้วฮะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฝาก
ว่าตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยว่าจะทำจุดกางเต็นท์ไง
อยู่กลางเต็นท์
บอกบรรยากาศบ้าง
เดี๋ยวว่าต้องไปนะ
สุดสุดสุดไม่ต้องไปเขาค้อเลย
ที่พักมีแล้ว
แต่ต้องเต็นท์ต้องเต็นท์นี่
อ๋อเต็นท์ใช่ไหมอยู่กลางเต็นท์ใช่ไหมเฮ้ยตอนนี้กำลัง่ฮิตนะกลางเต็นท์เนี่ยนะ
ใช โอ้บรรยากาศดีมากอ่ะบรรยากาศดีมากเลยโป่งกระทิง
นะอ๋อโป่งกระทิงเคยไป มันพูดร้อนโป่งกระทิงอ่ะ
เดี๋ยวแล้วสักทริปหนึ่ง
ได้
อ่า แต่ก็ ติดเมียติดลูกอีกก็ไปไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ผมจ้างเลี้ยงหมดแล้ว สบายแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเมียตามโทร กลับ
เดี๋ยวเอาเมียเอาลูกไปด้วย
ไม่ใช่ลำบากหรือเปล่าไม่ใช่มันนอนนั้น
ครอบครัว ผมไปที่จุดกลางเต็นท์ผมไปเช่ารีสอร์ทนอนผมไม่ไปนอนเต็นท์หรอก
เอ้ยมีอยู่
ใครไม่ต้องมาชวนผมไปกางเต็นท์ผมไปได้แต่ผมไม่นอนรีสอร์ท
มันจะเริ่ม มันจะเริ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
เพราะชีวิตผมลำบากมาเยอะแล้วนะ
ขอสบายมั้ง
ใครไม่ต้องมาชวนหรอกไปกางเต็นท์ลำบากฝากหน่อยกันไม่ต้องฝากหรอกฝากรถพอขายรถมือสองนะ
อ่าใช่
รถมือสองก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่า
รถมือสองนี่ เราแบบเราขายแบบยังไงขายแบบ <laughs> ขายสดขายผ่อนหรือไง
ถ้า ไออย่างรถซิ่งอ่ะมันต้องขายสดเพ
เพราะว่ารถมันนานแล้วนะ
ราะว่ารถมันนานแต่หัวใจยังซิ่งอยู่
อ้าว
Wow.
90นะ 90 ยุค 90
ไอ้นี้ 3 ดอ
90 เลย
ซีวิก 3 ดอเอ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เครื่อง B 16 20
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนี่นิดนึง
อ่า
ถ่ายรูปให้ดูถ่ายรูปให้ดูเก็บไว้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวลงให้ดู
เครื่อง
นี่ โอ้โห สวยสวยสวย
รับประกันว่าคุ้ม
คันเท่าไหร่อ่ะ เอาราคาตอนนี้เท่าไหร่เดี๋ยวลงแปะราคาหน่อย
200,000 นิดๆ
ผมใส่นิดๆได้เครื่องอะไรนะ
ใช่ เครื่อง B 16 20
B6 20
แคมแต่งมาหมดแล้วครับภายในลูก
คือจี๊ด
โอ้
ออโต้หรือธรรมดา
ธรรมดาด้วย
ธรรมดาสับโดดสับโดดเนี่ย
แข่งได้เลยครับ
โอ้ยเอาละครับใครชอบนะใครชอบรถชอบรถซิ่งหรือชอบอะไรก็
ใครชอบรถซิ่งมาคุยกันได้
มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนนะ กินก๋วยเตี๋ยวไปเดินดูรถไปนะ
ชมรถไปด้วย
พบกับผมได้ตลอดเวลาทุกวัน
ได้ทุกวันครับผมที่นี่ที่เดียว
อ่ะปิดให้หน่อยดิคือ ปิดรายการให้หน่อย
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่คุณแจ็คมาได้รีวิววันนี้ครับผม
ก็ มีวาจาใดไม่สุภาพ
ก็ขอกล่าวอภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
ก็ต้องขออภัยไม่อภัยหรอกตั้งใจ
ตั้งใจเพราะเราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเคครับ ใช่ฮะโอเคครับบ้านบ่อเข้ามาแล้วกันนะของกินเยอะนะของขายก็เยอะมีครบก็แล้วกันนะครับ เอาละฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่อันนี้
ไม่มีประโยชน์เลย